เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ในการแถลงประเด็นทางการเมือง ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2556 นะครับผมมีอยู่ 3-4 ประเด็นมานำเรียนพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ขออนุญาตเริ่มต้น ประเด็นแรกครับก็ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยก็อยากจะใช้คำว่าจบข่าว สำหรับเรื่องการปรับครม.และเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของการยุบสภา พรรคเพื่อไทยนั้นเคารพนะครับแล้วก็เห็นเรื่องของกระแสข่าวการปรับครม.ว่า เป็นเพียงสีสันทางการเมือง แล้วเราได้อ่านข่าวดังกล่าวจากการปรากฏเป็นข่าวผ่านสื่อต่างๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการเมืองนะครับ ซึ่งสื่อมวลชนก็ต้องแข่งขันกันในการนำเสนอข่าวแล้วก็ประชาชนต้องไปลุ้นนะครับว่า ข่าวของสำนักใดในเรื่องปรับครม.เนี่ยจะแม่นยำกว่ากัน แต่พรรคเพื่อไทยขอยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับ ย้ำนะครับว่าจะไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้อย่างแน่นอน และผมก็มีเหตุผลประกอบดังนี้ครับ ประการแรกครับท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเพิ่งปรับครม.ยิ่งลักษณ์5ไป3เดือน จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์ก็จะปรับครม.หลังจากการทำงานผ่านพ้นไปแล้วประมาณ6เดือนซึ่งครั้งนี้เนี่ยเพิ่งผ่านไป3เดือน ประการต่อไปนะครับอยากตั้งข้อสังเกตว่าการปรับครม.ในอนาคตนั้นจะต้องมีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะอายุรัฐบาลเหลืออีกครึ่งทางมีปรับแน่ครับแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ช่วงนี้อย่างแน่นอนและการปรับนั้นจะมี2ประการครับประการแรกถ้ามีการปรับครม.จะปรับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของรัฐมนตรีให้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้เข้มข้นและมากยิ่งขึ้น ข้อ2ถ้ามีการปรับครม.ผู้ที่มีอำนาจเต็มในการปรับครม.มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่วันนี้ก็ขอเรียนยืนยันนะครับ ว่าเร็วเกินไปที่จะมีการปรับครม.ในช่วงนี้ และสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันไม่มีปัจจัยอะไรนะครับเป็นเหตุที่นำไปสู่การปรับครม.รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างเต็มที่ได้ขับเคลื่อนได้ผลักดันทุกนโยบายอย่างเต็มที่ไม่มีปัจจัยอะไรครับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันยิ่งไม่มีครับ ปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในบางรัฐบาล เข้ามาตอนต้นก็ต้องปรับครม.เพราะว่าปลากระป๋องเน่าข้าวขึ้นรายาเป็นลมนมเป็นหนอนแต่ของเราไม่มีทุจริตคอร์รัปชันเลยนะครับ และถ้าหันไปดูศักยภาพของการค้านของฝ่ายค้านต้องบอกว่าฟอร์มของหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ระคายผิวรัฐบาลเลย กูไม่กลับแล้วก็ออกทะเล คุณอภิสิทธิ์เองก็ยังคงสนุกสนานกับการเดินหน้าขึ้นเวทีผ่าความจริงพูดทีก็หันซ้ายทีหันขวาที แล้วก็หยาบคาย ก็ให้ปล่อยให้คุณอภิสิทธิ์สนุกแล้วก็กลูไม่กลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูปัจจัยอย่างที่ผมเรียนประกอบมาจะเห็นว่า ไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องปรับครม.ยิ่งเรื่องยุบสภายิ่งเป็นไปไม่ได้ แต่อยากตั้งข้อสังเกตตอนท้ายนิดเดียวนะครับว่าตอนที่ท่านโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ ตั้งข้อสังเกตว่ามีข่าวในพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะปรับเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจากอภิสิทธิ์เป็นคนอื่นเนี่ย คุณชวนนท์แกก็ออกมาบอกนะครับว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างรุนแรง เที่ยวนี้เนี่ยเราก็อยากจะตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคุณชวนนท์ที่รีบออกมาพูดเรื่องปรับครม.6เนี่ย ให้จำสิ่งที่เคยบอกคุณพร้อมพงษ์ไว้ว่าถ้าคุณพร้อมพงษ์ครั้งนั้นเสียมารยาทชวนนท์ครั้งนี้เสียมารยาทหนักกว่าถือเป็นเสียมารยาทตัวพ่อนะครับแล้ว สิ่งที่อยากจะให้ประชาชนได้เห็นประโยชน์ก็คือว่าให้ประชาชนได้มั่นใจเชื่อมั่นกับรัฐบาลชุดนี้กับครม.ยิ่งลักษณ์ 5 ที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปถือเป็นการจบข่าวปรับครม.แล้วก็ยุบสภานะครับส่วนถ้าประชาธิปัตย์อยากจะสนุกแล้วก็อยากจะติดตามข่าวการเมืองไม่เครียดก็ให้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ไปเสนอ นายกรัฐมนตรีเงาคุณอภิสิทธิ์นะครับให้มีการปรับครม.เงามาแข่งกับครม.จริงบ้างก็ได้นะครับจะได้ไม่เครียดนะครับ